เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้ออยู่นะครับบ้านบรรยากาศดีสไตล์บ้านทุ่งบ้านสวนนะครับ เนี่ยติดถนนเลียบคลองด้วยครับสามารถดึงน้ำมาใช้ได้ลมโชยเย็นสบายตลอดเป็นบ้าน2ชั้นครับยกพื้นใต้สูง ชั้นล่างเปิดโล่งครับชั้นบนเป็นไม้ แล้วก็ชั้นล่างมีส่วนที่กั้นห้องด้วยนะครับเทพื้นปูนเรียบร้อยเตียงไว้ตั้งนั่งเล่นปูเสื่อนอนทำกิจกรรมรถเข้าไปจอดได้สบายๆครับลมพัดเย็นสบายใต้ถุนบ้าน ติดคลองครับบรรยากาศดีพื้นที่150ตารางวาครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวเดินทางสะดวกมีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนได้อีกเยอะ ใกล้ตลาดใกล้เมืองนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ คลองมะขามเฒ่าครับแปลงนี้อยู่ตำบลสนามคลีอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ขายเพียง 990,000 บาทเท่านั้นเองราคาสุดคุ้มครับบ้าน บรรยากาศดี สามารถผ่อนกับเจ้าของโดยตรงได้ด้วยนะครับ สดได้ผ่อนตรงกับเจ้าของได้สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองติดต่อกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ครับ ติดต่อได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ